ไม่ใช่ไปไปโอดิโอก็ลำบากหน่อยนะจ๊ะเราเบียร์ก็ได้ซื้อกินเองเด้อ ไม่เห็นเหรอ มี buddy จ้างบาร์เทนเดอร์มาหรือเปล่าหืม งานของคุณงานวันกงวันเกิดน่ะ มี buddy จ้างบาร์เทนเดอร์มาเหมือนไปไปโอดิโอเปล่า ไอเราก็นึกว่า เออ เนาะ จ้างมาคงแบบ พี่ๆที่ไปในงานคงได้กินแหละ อะไรอย่างนี้ คงได้ชิมกันสักเป๊กสองเป๊กอะไรอย่างเงี้ย ที่ไหนได้ เอาไปหลังเวทีจ้า ตามใจเก่งเหมือนเฮียสุทินพูดนั่นแหละเขาตามใจกันอยู่นะพ่อมาเฟียเขาพูด อืม นั่นแหละ ใคร คนที่ไม่ใช่เอ่อไปปลายโอดิโอที่ไม่ได้ชื่อไปปลายโอดิโอซื้อกินจ้ะ หรือใครมี buddy แบบคนโก้แบบไปปลายโอดิโอก็ ก็ไม่ต้องซื้อกิน buddy ซื้อให้อะไรอย่างเงี้ย ซื้อกินไม่ว่าจ้างมาชงให้เลยจ้ะ ความสุขของปาย อืม อะไรเนี่ย คืออย่างที่บอกแหละ ไม่ได้ชื่อปายปายอะลำบากหน่อย หาซื้อกินเอง จบ ซื้อกินก็ได้วะ
เก่งมาก ไอ้ดื้องอไอ้ดื้อเจ้าบาร์เทนเดอร์มา แต่เขาก็ตามใจนะ วันนี้ติดต่อผมมาบอกให้ติดต่อขอบาร์เทนเดอร์ด่วนเฮีย อ่ะจัดสิครับรออะไร ยี่สิบเก้านี้ไอ้ยี่สิบเอ็ดนี้ฮะเจอกันนะฮะ มีบาร์เทนเดอร์ไป ชง ไปจัดเต็มให้ <coughs> ยังวัฒนดลตามใจดื้อไป นั่งคิดนั่งอมยิ้มอยู่นะเออ แล้วพอดีผมพอผมโพสต์ไปแล้ว ตาผมไม่ดีเนาะพอขยายม่านตาแล้วตามองไม่เห็น เพิ่งเพิ่งเข้าไปดูอ่านคอมเมนต์แล้วโดนเขาบอกว่า <laughs> มันบัง โดนโดนไม่ไม่ได้เต็มไม่ได้ขอเฮียเหมือนบังคับอ่ะ เจอดื้อบังคับเออแต่ก็ดีน้องๆน่ารักตามใจ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ
คะ เดี๋ยวเริ่มลงทะเบียนตอนสิบเอ็ดโมงนะคะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ
อ่ะ
ที่เพิ่งเอามาใหม่ๆหมาดๆเลย
อืม อะไร
ที่ที่พูดมาที่พี่ที่นุกบอกแล้วพี่ไปไปติดต่อมา อะไรนะ เช็ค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 
อ่า บาร์เทนเดอร์นะคะ ใช่ไหม
เพราะคุณคนเดียวนะไปไป แล้วแล้วแล้วดูมันมาขอมันมาขอนุนุกูขอหน่อยนะ
อืม
นะบาร์เทนเดอร์มาหน่อยนะจากร้านนี้สุทินอ่ะจ้างมาให้กูหน่อยนะ ดูดูมันขอนุกดิ
อืม
แล้วก็เออทีที่แรกนุกก็ทำท่าไม่สนใจนะนุกก็เออมันโอ้ย มันเปลืองมันแพงอะไรบางสิ่งมันแพง มันก็ไปถามเฮียสุทินเลยนะ
อืม
เฮียเนี่ยอยากให้นุกมันเอามาเนี่ยเฮียบอกมันหน่อยอะไรเงี้ยเฮียบอกมันเฮียบอกมันให้ไปหน่อยอะไรเงี้ยเออแพงแพงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิดดูแล้วกันอะไรเงี้ย
แล้วสุดท้าย
วาง วางกลับมาถึงบ้านก็เลยโทรก็เลยโทรหา
อืม
เอ้ยไปอยู่ไหนกินไอ้เนื้อย่างอยู่แล้วนุกเตะบอลเสร็จนุกไปกินข้าวพอดี
อืม
เลยโทรหาเออกูไอ้จ้างบาร์เทนเดอร์มาให้แล้วนะ โอ้ยนุกสุดยอดมากเลย นุกเป็นเพื่อนที่ดีมากหืมกูดีแต่ตอนนี้แหละ
ก็คือว่าก็เลยติดต่อไปทางเฮียสุทินนะคะ ให้เฮียสุทินเนี่ย อันนี้เดี๋ยว เราไปตรงที่มีไฟก่อน คุณธนดลติดต่อมาแล้วก็บอกว่าพี่นุ๊กบอกเฮียสุทินให้หน่อย ให้ให้ติดต่อบาร์เทนเดอร์ของร้านเฮีย มามาหลังเวทีมาไว้ชงให้ปายหน่อยครับ ปายอยากได้ ก็จัดให้น้องเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะ
ความสุขของมัน
ความสุขของคุณปาย
คือความสุขของไป เพื่อนมันรู้ไงว่าเพื่อนมันชอบ
อืม
สังสรรค์ชอบฟรีสไตล์ชีวิต
อืม
slow life อะไรเงี้ย
อืมอืม
ถ้าเวลาเวลาไปมันไม่ได้ไปคอนเสิร์ตมันจะ มันก็มันก็เหมือนกันกับนุกแหละมันก็
เหงาเหงา
เหงา บางครั้งก็จิบจิบดื่มดื่มอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติ